สวัสดีครับผมบิดสันแน็คนะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาเก็บขวด EP 268 กัน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเดินเก็บตรงนี้กันนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ จะเดินตามถนนลาดยางไป เสียงรถ นะครับเสียงรถแรงมากเลย สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็ยัง บรรยากาศตอนนี้ก็ยังไม่มีแดดนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ฝน เหมือนฝนจะมาแล้วครับ ดูท้องฟ้าแบบมืด มืดครึ้มไปนะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมเดิน หาดูตรงนี้กันเผื่อมันจะมีนะครับไม่มีก็ไม่เป็นอะไร นี่ผมเริ่มมาเจอ อะไรไม่รู้นะเหมือนจะเป็นที่รัดอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นโบนะครับ สีดำๆนะครับ น่าจะเป็นโบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เดือนกันยาแล้วเหลืออีกไม่กี่ เดือนก็จะหมด ปีนี้แล้ว ช้อนพลาสติกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันช้อนพลาสติก บางชนิดมันขายได้หรือไม่ได้ อันนี้จะเป็นพลาสติกสีขาวๆนะครับ นี่พอเราเข้ามามันจะย้อนแสง เขาเรียกว่าพลาสติกสีขาวๆนะครับ กล่องนมนะครับ ผมไม่เก็บนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อ แชร์ไปให้ เพื่อนๆของเราดูนะครับหรือว่าให้พวก พ่อแม่เราดูนะครับ บรรยากาศนาข้าวนะครับก็ข้าวก็ กำลังเริ่มจะเขียวนะครับบางนาก็เริ่ม จะออกรวงแล้วนะ อีกไม่กี่เดือนข้าวก็จะ ถอกตมแล้วก็เราก็จะได้เกี่ยวไวๆ นะครับ ผมเดินดูแล้วมันน่าจะไม่ค่อยมีขวดนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยว สำหรับแก้วที่มันแตกนี้ก็ บางทีมันก็ขายได้แหละนะครับก็ผมก็ไม่เก็บนะครับบางทีมัน ขายไม่ได้ก็มีนะครับ ว้าวด้านหน้ามีน้องหมาด้วย มีน้องหมา3ตัวนะครับกำลังเดินมาอยู่ เจออีกแล้วจำน่าจะเป็น โบนะ น่าจะเป็นโบที่เขาว่าจะผูกอะไรไม่รู้นะ ไม่ใช่โบที่เขาห่อของขวัญนะ คล้ายๆกันนะครับแต่ก็ตามข้างทางก็จะมี บางนาก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับ ทำให้ข้าวมันไม่เกิดนะครับหรือไม่ออกรวงก็มี นะครับบางทีก็ปลูกข้าวกอขอนะครับมะลิ ว้าวผมเจอหมา3ตัวนะครับ ผมต้องมาเจอแก้ว1ใบนะครับ ในรถผมก็จะมีถุงดำนะครับแล้วก็กระสอบด้านใน ตัวนี้เป็นถุงพลาสติกนะครับเดี๋ยวใส่แบบนี้เลย ผมก็จะเตรียมอุปกรณ์มา หลากหลายอยู่ มีถ้วยสมมีถ้วยแล้วก็โทรศัพท์ด้วยนะครับเอามาเล่นนะครับ โชคดีมากที่เดินมาเจอแก้ว1ใบนะครับ วันนี้ก็วันที่6กันยานะครับพรุ่งนี้ก็กินข้าวสากแล้ว ในเทศกาลวัน เข้าพรรษานะครับ ก็กินข้าวสากนะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่7นะครับเดือนกันยายน แล้วก็มีทาง สภาพอากาศนะครับหรือว่า เขาบอกว่าจะมี ดวงอาทิตย์นะครับสีเลือดนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา 23:27 น.นะครับ 23:27 น.หรือว่า 5 ทุ่มนะครับ 5 ทุ่ม 27 นาที นะครับ คนก็ต้องออกมาดูนะครับว่าพายุ ไม่ใช่พายุนะเป็น พระจันทร์เต็มดวงเลยนะครับแต่เป็นสีเลือด สำหรับพายุก็ช่วงนี้ก็จะมีพายุคาจิกินะครับ แล้วก็พายุ หนองฟ้านะครับต้องระมัดระวังกันด้วย ก็ เกิดภัยพิบัตินะครับบางพื้นที่ก็น้ำท่วมนะครับบางพื้นที่ก็ได้รับความเสียหายนะครับ นี่ผมเริ่มมาเจอรังนะครับนู่นอีกหนึ่งใบนี่อีกหนึ่งใบ มีเสื้อนะครับผมเริ่มมาเจอเสื้อ ผมไม่เก็บนะครับ เป็นรังแล้วก็มีขวดด้านใน ด้านในก็มีนะครับแต่ผมไม่กล้าที่เข้าไปเอาเลย ช่วงนี้บ้านผมก็ไม่ค่อยมีงานศพนะครับถ้ามีก็ ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปถ่ายแล้วก็เก็บที่เมน ก็จะขอถ่ายแค่ประมาณ อีกแค่3คลิปสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วนะครับ เจอกันแล้วก็เจอกันในปีหน้าแหละ ก็คือปี69นะครับ พอปี69มาแล้วก็จะเหลืออีกแค่ปีเดียวก็คือปี70นะครับ ผมก็จะไปทำงานแล้ว นี่นะครับเจอรังนะครับ2รังนะครับอันนี้มีขยะด้วยนะครับ มีน้องกบด้วยนะครับ ขยะนี้ เปียกนะครับแล้วก็มีน้ำ อันนี้คืออะไรปะ มันจะเป็นดินนะครับ มดกัดผมเลย เศษลังนะมันเปียกนะครับมันน่าจะโดนฝนมาครับ เมื่อวานนี้ฝนตก โคตรแรงเลยเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ขวดมา ผมไปเก็บที่อบต.นะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็ฝนก็ตกแรงนะครับผมก็เลย กลับบ้านประมาณ6 โมงนะครับ ก็เลยทำให้ น้ำท่วมบ้านผมนะครับตอนนี้ก็น้ำก็ลดลงแล้วนะครับ เอาขึ้นรถเลย เหลืออีกแค่2 ปีนะครับก็คือปี69กับปี70นะครับ2570อันนี้ก็จะมีแต่ขวดพลาสติกเลยเพื่อน ขวดพลาสติกนะครับขวด ใสนะครับขวดพลาสติกใสก็จะ ราคาจะดีมากเลยเพื่อนแต่ ช่วงนี้ก็อาจจะลดลงนิดหนึ่ง ส่วนเป็นแก้วพลาสติกเนี่ยโอ้โหแบบลดลงเยอะเลยนะเพื่อน จากโลละ13 บาทนะ ลดมาเป็น โลละบาทนะ เหมือนมีบางร้านเขา ว่ากันหรอก เดี๋ยวผมจะเก็บเอาขวดแล้วก็เก็บขยะใส่ หาถุงใส่เอาใส่ถุงนี้ก็ได้สม เราไม่ควรที่จะ ทิ้งเกะกะไว้ตรงนี้นะครับ เอาใส่ถุงนะครับ แล้วรถอบต.ก็จะมาเอา มีมดนะสมมดคันไฟนะครับ มดคันไฟก็นี่ผมโดนกัดหน่อยนะแบบเป็นแผลในมือเลย กัดเจ็บมากอันตรายมากเลยนะครับมดชนิดนี้นะครับ เราควรที่จะมี อุปกรณ์ในการป้องกันนะครับอย่างเช่นถุงมือนะครับ ผมก็เตรียมมาอยู่แต่ผมไม่ได้ ยุ่งกับถุงมือนะครับเลยทำให้มดมันกัด อย่างครับ หลายอยู่ครับ ฮะ บ่ถึงหรอกครับ ประมาณ200แหละประมาณ200-300แหละครับ นี่นะครับผู้ชม ที่ลุงเขาก็ถามผมเฉยๆนะครับก็ เดือนหนึ่งบางทีก็ได้ มาครับ นะครับ เสียงลมครับ ฝนมันจะมานะครับเอาเลย เดี๋ยวขวดเอาใส่ตัวนี้เลยนะครับเอาใส่ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นู่นนะครับท้องฟ้าแบบ เริ่มมา ขยะก็ไว้แบบนี้แหละนะครับเดี๋ยว อบตยังมาเอาสายไฟนะไม่ใช่สายไฟเลย นี่เป็นสายไฟอะไร เหมือนสายไฟมันจะขาดเลยเพื่อนดู ด้านในมันน่าจะมีลวดนะ อันนี้ผมขอไม่เอานะ ไว้แถวๆนี้ดีกว่า มันน่าจะมาตัดไฟออกนะ ไปเดินอ้อมนะครับเดินถ่ายฝั่งนี้ก็เดินอ้อมไปนะครับไม่ให้ ได้เป็นชั่วโมง แต่ที่ผมเยอะนะครับนี่นะครับขี่รถไปอยู่นะครับ บรรยากาศบ้านผมก็สามารถแวะมา เที่ยวได้นะครับแวะมาทักทายผมได้นะครับแวะมาหาผมก็ได้นะครับ ช่วงนี้คลิปก็จะถ่าย ในที่เดิมๆก็มีนะที่ใหม่ๆก็มีนะครับแต่ ก็ทยอยหาสถานที่ถ่ายแล้วมันก็ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิป เอาตัวรอดในป่ากล้วยผมจะถ่ายให้ดู ประมาณเดือนนี้สมน่าจะวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องหาวันก่อนเพราะช่วงนี้ฝนมันก็ตกบ่อยด้วยครับ พายุก็เข้านะครับพายุคาเซกินะครับหรือว่าพายุหนองน้ำ ไม่ขอไปนะหนองฟ้าหนองฟ้าสมหนองฟ้า อยู่ ไม่มีหนองน้ำนะเป็นหนองฟ้า เป็นพายุชื่อ พายุเส้นนี้ก็มีคนตั้งชื่อมันขึ้นมา เป็นชื่อพายุของหนองฟ้านะครับ พายุสองลูกนี้ก็ได้ กระทบไทยนะประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นะครับตอนนี้มี ดูสมบรรยากาศนาข้าวแบบข้าวแบบบางนามันก็ขึ้นนะบางนามันก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็จะทำให้หญ้ามันขึ้นแทนเลยนะ สาเหตุที่ไม่ดูแลนะครับ เนี่ยนะครับแก้วหนึ่งใบ เดี๋ยวผมจะไปเอาที่โรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็ วันนั้นที่ฝนตกแรงนะผมว่าจะพาพวกเราไปถ่ายที่ โรงเรียนก็วันนั้นก็ได้ไปถ่ายแล้วในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายอีกอยู่ ต่อจากคลิปตัวนี้นะ ต่อจาก EP 268 นะครับเจอกัน269นะครับ ทั้งไปทั้งถุงเลยแกะยากเนาะ ถามว่าผมเตรียมถ้วยมาทำไมแล้วก็เตรียมกล่องมาทำไม เตรียม มาเผื่อผมทำคลิปการกินเนาะคุณผู้ชม จะอยู่ตาม นะครับก็จะอยู่ตาม ป่าหญ้าตัวนี้แบบ สร้างมันนะครับคนเขากินแล้วเขาโยนลง เป็นผมผมไม่โยนลงแล้วผม เก็บใส่ถุงดำแล้วก็ไปไว้ที่สถานที่เขาเผานะ ถ้าผมมีรถกระบะนะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเก็บที่ สีขอเลยนะ เพราะว่ามันจะมีกองขยะ ใหญ่ๆนะเราสามารถไปเก็บได้นะครับ แต่ตรงนั้นก็มีคนจองเยอะแล้วนะ ผมก็ไม่สามารถที่จะไปได้เพราะผม ไม่มีรถใหญ่นะครับรถกระบะนะ ผมขับไม่เป็นด้วยนะครับ ก็ต้องบอกคนไปส่งนะครับ บอกคนพาไปส่ง สักครึ่งวันนะครับ แก้วนะครับ แตกด้านในมันแตกนะครับ มีต้นไม้ยาลาบแถวนี้เยอะมากนะครับเป็นสมุนไพรด้วยนะครับ สามารถ รักษาลำไส้เราได้ดี นะครับปัสสาวะได้ดี ช่วงนี้รถจะเริ่มเยอะแล้วนะครับ เพราะบางจังหวัดน้ำมันท่วมน้ำมันก็ไม่ลดนะครับ หลายหลายคันนะก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ เขาก็มองผมได้ก็มี บรรยากาศตรงนู้นแบบสวยมากสม บรรยากาศตรงนู้นนะแบบ มองไกลๆคล้ายภูเขาเลย สวยมากนะสม ทำไมผม ต้องเกิดมาแถวจังหวัดที่ไม่มีภูเขาด้วย ผมอยากเกิดมาจังหวัดที่มันมีภูเขา อย่างเช่น อุบลนะอุบลก็มีนะ ผาแต้มเนาะ โขงเจียมแถวๆนั้นแหละ ศรีสะเกษก็มีภูเขานะครับ ยิ่งสุรินทร์เราก็มีนะครับก็ แถว ผามะนาวนะครับแถวผามะนาวครับ แวะไปเที่ยวไม่เคยไปเที่ยวนะ ผามะนาว อยู่แถว ผามะนาวอยู่อำเภอไหนผม น่าจะลืมหมดแล้วครับ เดี๋ยวต้องไปเสิร์ชข้อมูลหาผามะนาวอยู่อำเภอไหน อยู่แต่อยู่สุรินทร์แหละ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าไม้นะครับ ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวนะเวลาคนเขามาก็จะ ใช้บริการ นะครับใช้บริการ ไป ตรงนี้ที่จริงเป็นสวนนะครับที่จะเป็นสวนแล้วก็ จากนั้นมาแล้วก็ ตรงนี้แต่ก่อนห้องน้ำตรงนี้จะมี คนเข้ามาใช้บริการ นะครับ น่าจะตั้งแต่ปีนั้นแล้วแหละ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะครับเป็นสวนสามารถ มาเที่ยวได้นะครับ แล้วก็เข้ามาชมบรรยากาศในนี้ได้นะครับ ด้านในมีแต่น้ำเลย มีอึ่งด้วยสมมีอึ่งแล้วก็มีกบเล็กๆด้วยสม นะครับ บ้านผมปีนี้ก็จะมีกฐินสม กฐินกำแพงสร้างกำแพงวัดเนาะ กำแพงก็เริ่มเก่าแล้วสม สร้างมา ตั้งแต่ปีนั้นนะ ตั้งแต่ปี25 2566นะ กำแพงสร้างแต่ปี2566กำแพงวัดอันนี้นะ สร้างมาได้2 ปีแล้วนะครับ ปกติถุงขนมน่าจะขายได้นะครับแต่ผมไม่เก็บนะ นี่ตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นบ้านนะครับที่มีคนอาศัยอยู่นะ อันนี้ก็เป็นยุงนะยุง ใส่ข้าวนะแล้วก็ ด้านในก็จะมี คนที่เขามาเก็บของไว้เยอะเลยนะเพื่อนๆเหมือนเป็นคล้ายๆโรงสีเลยโรงสีข้าวเลย แถวตรงนี้ ตอนนี้ก็มี หญ้าขึ้นเต็มไปหมดแล้วนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้พาคุณสมมาเดินเก็บขวด EP 268นะครับที่ บริเวณถนนสายบ้านขอนแก่น ใหญ่ขอนแก่นน้อยนะครับ ถนนสาย บ้านขอนแก่นทางไปบ้านหนองดุมนะครับถนนสายบ้านขอนแก่น ทางไปวัด เก่าลุงอาจหรือว่าทางไปสายบ้าน หนองเกาะนะครับ บ้านกูโสโคสะอาดด้วยนะครับแล้วก็วัดเก่าหลงอาจด้วย บ๊ายบายสม